ติดตามข่าวสารในพื้นที่อย่างใกล้ชิด รู้ทันทุกความเคลื่อนไหวก่อนใคร กับข่าวท้องถิ่นประจำวัน รับฟังได้ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ ทาง สวท นราธิวาส FM 98.25 เมกะเฮิรตซ์ แล้วคุณจะรู้ข่าวสารก่อนใคร นายสุรศรี กิตติมณฑล เลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ หรือ สทนช. ในฐานะรองผู้อำนวยการกองอำนวยการน้ำแห่งชาติ หรือ กอนช. เปิดศูนย์บริหารจัดการน้ำส่วนหน้าในพื้นที่เสี่ยงอุทกภัยภาคใต้ และประชุมคณะทำงานอำนวยการบริหารจัดการน้ำส่วนหน้าในพื้นที่เสี่ยงอุทกภัยภาคใต้ครั้งที่ 1/2565 ที่ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 11 จังหวัดสุราษฎร์ธานี นายสุรศรี กิตติมณฑล เปิดเผยว่าพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรีในฐานะผู้อำนวยการกองอำนวยการน้ำแห่งชาติ มีความห่วงใยต่อสถานการณ์อุทกภัยที่เกิดขึ้นในพื้นที่ภาคใต้ขณะนี้ ซึ่งที่ผ่านมาได้เน้นย้ำ พร้อมมอบให้สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำในพื้นที่จุดเสี่ยงต่างๆ เพื่อซักซ้อมหน่วยงานในการเร่งปฏิบัติตาม 13 มาตรการรับมือฤดูฝนอย่างเข้มข้น รวมถึงได้สั่งการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งรัดเข้าไปช่วยเหลือแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนจากสถานการณ์น้ำท่วมให้แก่ประชาชนอย่างทันท่วงที พร้อมทั้งฟื้นฟูเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบ ให้สถานการณ์คลี่คลายโดยเร็ว เพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อน และเตรียมความพร้อมในการบริหารจัดการมวลน้ำให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด นอกจากนี้ยังกล่าวว่าสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติติดตามสถานการณ์น้ำในแม่น้ำสายหลักและลำน้ำสาขาที่มีปริมาณน้ำค่อนข้างมาก จากฝนที่ตกหนักก่อนหน้านี้ และคาดการณ์ว่าจะมีฝนเพิ่มขึ้นในช่วงเดือนธันวาคมนี้ พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี จึงมีคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงานอำนวยการบริหารจัดการน้ำส่วนหน้าในพื้นที่เสี่ยงอุทกภัยภาคใต้ขึ้น โดยมอบให้สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ หรือ สทนช. ในฐานะฝ่ายเลขานุการ และสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ หรือ กอนช. จัดตั้งศูนย์ส่วนหน้าภาคใต้ เพื่อบูรณาการทำงานที่เกี่ยวข้องร่วมกัน เพื่อร่วมกันบริหารจัดการน้ำ และเผชิญเหตุในเชิงป้องกันทั้งในส่วนกลางและหน่วยงานปฏิบัติในพื้นที่ ติดตามวิเคราะห์คาดการณ์ฝนรวมถึงพายุที่ยังมีแนวโน้มจะเกิดขึ้นในพื้นที่ภาคใต้ และสถานการณ์น้ำ พร้อมแจ้งเตือนรวมถึงการเตรียมเครื่องจักรเครื่องมือแผนเผชิญเหตุ โดยแบ่งการทำงานเป็น 4 กลุ่ม ได้แก่ ส่วนอำนวยการ ส่วนปฏิบัติการ ส่วนสนับสนุน และส่วนประชาสัมพันธ์ โดยทั้ง 4 กลุ่มจะเชื่อมโยงการทำงานร่วมกัน โดยประชุมติดตามสถานการณ์ต่อเนื่องทุกวันจนกว่าสถานการณ์จะเข้าสู่สภาวะปกติ ติดตามข่าวสารในพื้นที่อย่างใกล้ชิด รู้ทันทุกความเคลื่อนไหวก่อนใคร กับข่าวท้องถิ่นประจำวัน รับฟังได้ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ ทาง สวท นราธิวาส FM 98.25 เมกะเฮิรตซ์ แล้วคุณจะรู้ข่าวสารก่อนใคร